เอ้ย yo what's up ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ Gamer อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะฮะ และโปเกมอนที่ผมจะนำมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือ Espeon นั่นเองนะครับ จะมีชุดที่เป็นชุดใหม่ที่เพิ่งได้มาจาก Battle Pass ในซีซั่นล่าสุด นั่นก็คือ Performer Style Espeon นั่นเองนะครับ หรือว่า Espeon ในชุดละครสัตว์นะครับสำหรับชุดนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษทั้งการใช้อยู่ใน move การ dunk ทำสกอร์ การ warp กับฐาน การ kill ศัตรู แล้วก็การวิ่งเร็วของเรานั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าจัดเต็มครบเครื่องกันเลยทีเดียวสำหรับ skin ใน Battle Pass แต่ละชุดนะครับ จริงๆเกมนี้เขาจะเรียกชุดต่างๆว่า Holowear นะฮะ หรือว่าชุดสวมใส่นะ แต่ในเกมอื่นๆเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคำว่า skin นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นพวกผิวหนังเป็นพวกชุดต่างๆนั่นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า สาม ปี จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สะดวก เติมง่าย ปลอดภัยแน่นอน เติมเกม Pokemon Unite ราคาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ช่อง BBQ Gamer ลดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมโค้ดเกม เติมไว เติมง่าย สนใจจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ moveset ที่จะเล่นนะครับ อันแรกก็จะเป็น Psyshock และอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Psybeam อันนี้นะครับ ส่วนไอเทมก็จัดหนักจัดเต็มเสริม เอส พี เอ ที เค ทั้ง สาม อัน จะมีลดเกราะ เอส พี เอ ที เค หนึ่ง อัน แล้วก็บวกค่า เอส พี เอ ที เค ให้กับเราด้วยนะฮะ ส่วนเหรียญก็เซตเดิมครับ เซต เอส พี เอ ที เค จะเน้นเหรียญสีดำแล้วก็สีเขียวนะ ลด cooldown แล้วก็บวก เอส พี เอ ที เค ให้แรงๆไปเลย ก็เลือกมาเลยดีครับ ไปเล่นไหนดีฮะทุกคน ไปเล่นล่างดีกว่านะฮะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมา rank Master เรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด นะ ซีซั่นนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ หก วันกว่าๆแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะ ใครยังไม่ขึ้นก็รีบๆขึ้นกันหน่อยนะครับ สู้ๆพยายามเข้านะ มาครับผม ฝั่งเขาก็มี Espeon เหมือนกันนะฮะ Espeon นี่ถ้าเป็นชื่อไทยก็จะเรียกว่า เอฟี่ ใช่ไหมครับทุกคน ยิงไป เอาวะ เอาวะครับ เอาวะครับ นี่ได้เราไปดิ ได้เราไปดิ โอ้ยยิงไม่โดน เอามันไหม เอามันไหม อ้าว ตาย เอามันดิ เอามันดิครับ โอ้โห ถอย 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 หนี ห้าวใช่ไหมครับ ห้าวใช่ไหมครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ ไม่ดังเว้ย โอ้โห นิดเดียวไม่ได้เรานะฮะ เฮ้ย เพื่อนเรา โอ้ my gosh จัดไปดิพวก เอามัน เรียบร้อย ทีเดียว อ๋อ เกือบตาย เฮ้ย ขอดังหน่อย โอเค พยายามอย่าให้ห่วงแตกก่อน ยังดังไม่ได้นะฮะ ก็มาดีครับ นี่ไม่ไปฟาร์มเหรอครับเนี่ย โอ้ โอ้โอโอ้โอ มาดิ มาดิครับ จัดมันพวก โอเคสวย สวยพวก มันเอาไอ้ตัวนี้ไปแล้วด้วยนะฮะ ไอ้เลจิข้างล่างอะ แล้วห่วงบนก็แตกด้วยฮะ โอเค อยู่ไหนมา เลือดไม่มีเลยว่ะ โอ้ ไม่ได้ดังด้วยนะ มาดิ จัดมันพวก โอ้ ถอยมา ถอยมา ไม่ตายอีกว่ะ เหมือนทีมเราทำท่าไม่ค่อยจะไหวแล้วนะฮะ เรียบร้อย มา จัดมันพวก จัดมันพวก เรียบร้อย โอ้โห โอ้ เฮ้ย จะตายแล้วน่ะ จัดมันพวก สวยครับ สวยครับผม อื้อหือ อัด Unite มาเลย โอ้ my god ไปไหนเนี่ย ไม่ต้องไป โอ้โห เพื่อนทิ้งเลนกันเลย ตามมันไปหมดอ่ะ โอ้ my god สวย สวย มานี่ สวยมา สวยมา ให้กูเก็บหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ไม่มีใครมาช่วยกูเลย โอ้ my god เออ ยังไม่ได้ดังเลยนะฮะ ไม่โดน เรียบร้อย แอบเหรอ แอบใช่ไหมครับ ก็มาดิครับ โอ้ my god โดนมาดิ มาดิ กบมาวะ กบมาวะ เฮ้ยเพื่อน โอเคคิวหมดแล้วนะฮะ สามตัวนะ ไปดังกันหน่อยดิ โอ้ นี่มันเกมอะไรครับเนี่ย มันสวนสนามหรือว่าอะไรครับ ไปตรงกลางเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ ไม่มีใครเล่นเลควาซ่ากันเลย โอเค ดังได้กันอยู่ เพื่อนเราไปดังได้อยู่นะฮะ ถอยมา อ่ะ ตายกันหมดครับ โอ้โห ทำไมไป มันจะไปไหนของมันวะเนี่ย ดูมันดิ ไม่มาช่วยกันฐานนะ เหมือนเด็ก เหมือนเด็กเล่นเกมกันเลยอ่ะ คนจีนอีกแล้ว ชิบหาย เจออะไรวะเนี่ย มาเป็นทีมชัวร์เลยอย่างนี้นะฮะ โอเค เกมนี้ก็ทำ damage ไป เจ็ดหมื่นหกพัน รับ damage มา สี่หมื่นสามพัน นะครับผม ถือว่า damage ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะ recovery ก็เป็นศูนย์เลยนะฮะ เล่นดึกๆหน่อยเจอแต่ตี้จีนตลอดเลยนะครับ และช่วงหลังนี้รู้สึกว่าจะจับคู่ค่อนข้างที่จะช้านะฮะ รู้สึกว่าผู้เล่นน่าจะลดลงไปเยอะอยู่พอสมควรแล้วด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าการจับคู่ต่างๆเนี่ย rank สูงบางคนก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่เลยนะ ตัวนี้ก็มีส่วนทำให้ผู้เล่นหายไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เล่นแต่ละดอกแต่ละเกมเนี่ยหัวร้อนจริงๆครับ นะครับ เล่นกันใหม่อีกสักเกม แก้มือหน่อยนะฮะ เกมนี้ก็ไม่เจอทัวร์จีนแล้วนะครับ เกมที่แล้วไม่ไหวจริงครับ ทัวร์จีนลงนะฮะ <laughs> โอ้ my gosh และเกมนี้ support สองตัวครับ ฝั่งเขาก็สองตัวเหมือนกันนะ แหมช่างจับคู่มาเหมาะซะจริงๆนะครับ ไปครับ ลุยๆๆ มี อีวีสองตัว เฮ้ย และอะไรครับเนี่ย โอ้ my god มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ ไม่หนีตายนะเนี่ยน่ะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยสองเลย สวยครับ เออ เกมนี้พอเป็นงานกันหน่อยนะฮะ อ้าว ไม่โดน สวยครับ เอาอะครับ เอาอะครับ อ้าว เล่นเราไม่ตายก็สวยดีครับ มา เฮ้ย ไม่มีใครฟาร์มอีกแล้ว สวยครับ ไปไหนเอ่ย ปึ้ม ลุยเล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 ย สกอร์แรก สกอร์แรกของเรา มาดิ ปึ้ม โอ้โหเล่นบนเดือดมาก เล่นบนเดือดมาก สวย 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 โอ้โห โอ้ย ยิงยาวมาเลย เฮ้ย ไปช่วยกันหน่อย ไม่ไหวฮะ มากันสองสามตัวนะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย สโล สโล มาดิครับ เอาปะล่ะ อ้าว โอ้โห ไม่โดน โอ้ มัน What the fuck ไม่โดน สวย ช่วงแรกเหมือนจะสวยแล้วนะเกมนี้นะฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ก็ตามสภาพไปนะครับ ทำแต้มได้เกมนี้ เจ็ดสิบเก้า kill ไป สิบสอง assist ไป สาม ตัวนะฮะ damage ก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แค่นั้นครับผม oh my gosh อะไรวะเนี่ย โอเคครับสำหรับชุดของ Espeon ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ชุดนี้ก็จัดมาให้กันแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับผม แต่การจับคู่ผมคิดว่าเกมนี้ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะฮะ ผมว่าต่อไปถ้าระบบจับคู่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วก็การไต่ rank อะไรต่างๆที่มันง่ายแบบนี้นะครับต่อไปเนี่ยน่าจะมีผู้เล่นหายไปเยอะอยู่พอสมควรแน่นอนครับผม คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด